ครับเป็นผ้าไหมทอยกดอก ยกดอกอะไรนี่ครับ เห็นไหมครับด้านบนนี้เป็นดอกพริกไทยแล้วก็มัดหมี่ มัดหมี่อย่างนี้เป็นลายอย่างนี้นะครับพวกนี้ที่เป็นรูปร่างรูปลายจะเป็นรูปสัตว์รูป อะไรก็แล้วแต่สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมอะไรก็แล้วแต่นั่นเขาเรียกว่ามัดหมี่ เป็นรูปลายสำหรับลายอันนี้เป็นลายคลุมเป็นลายคลุมนะลายคลุมบนล่าง นะครับบนล่างล่างก็มีเป็นเชิงถ้ากลับได้ไหมกลับไม่ได้ครับเพราะช้างขามันลงข้างล่าง นะครับแล้วลองกลับดูได้ไหมนี่ไงครับช้างมันเอาขาขึ้นถ้าคุณจะไปงาน คุณใส่ผ้ากลับอย่างนี้ก็เป็นขำนะครับได้มีขำตลกกันบ้างละครับ ต้องใส่ที่มีช้างเอาหัวเอาหลังมันขึ้นเอาขามันลง นะมันถูกบังคับด้วยรูปลักษณ์ของมันนะครับมีหน้านางมีชายคุย คนรุ่นไหนก็ใส่ได้วัยไหนก็ใส่สวย นะครับสำหรับผ้าอย่างนี้มีหน้านาง มีชายคุย มีชายคุยเวลาเขานับ เขานับระยะความยาววัดความยาววัดระยะความยาวเขาจะวัดตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับปลายนี้เลย จะโหลดอีกข้างหนึ่งชายคุยอีกข้างหนึ่งถามว่าทำไมเขาจะลื้อเอาเนื้อส่วนนี้แหละครับออกนะครับเอาเนื้อส่วนนี้คือเขาเรียกว่าเส้นพุ่งออกแล้วก็มา ควั่นเขาเรียกว่าควั่นเกลียว ควั่นเปีย นะครับแล้วก็มัดเป็นปมเพื่อไม่ให้ลุ่ยผ้าบางถ้าไม่ทำมัด มัดอ่าเป็น เปียไว้ ผ้าอย่างอื่นๆที่เป็นทอยกคออะไรมันจะลุ่ย โดยธรรมชาติของมันแต่ถ้าเย็บริมจะไม่มีลุ่ยจะไม่มีลุ่ย ดูสิครับ ด้านนี้ดูแล้วอ้าวดู ดูสิครับอีกด้านหนึ่งเหมือนกันไหม ด้านหนึ่งเหมือนกันไหมเหมือนกัน ถ้าไม่ต้องถ้าไม่ต้องการหน้านางทำไง เวลานุ่งพับเก็บเห็นไหมครับจบง่ายไม่ต้องไปตัดมันไม่ต้องไปตัดชายคุยดูสิครับสวยไหม นุ่งสวยทีเดียว สัญลักษณ์ช้าง เป็น สัญลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์ สุรินทร์ถิ่นเมืองช้าง นะครับ ดูสิครับถามถามลุงชัยไปดูไปรู้จักกับมันไหมนะไม่ไม่หรอกครับผมไม่ค่อยจะไว้ใจทาง นะ ไม่ค่อยจะไว้ใจพวก อย่างนี้ครับวันสองวันนี้เราก็ได้เห็นกันอยู่ว่าอะไรมันเป็นอะไรปวนไปหมดเลยครับนะครับดูสวยไหมครับถูกตาต้องใจติดต่อติดต่อติดต่อเข้ามาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทางไลน์ถ้าคิดถึงผ้าไหมคิดถึงลุงชัยผ้าไหมสุรินทร์ได้ตลอดเวลาครับติดต่อได้ตลอดเวลาแล้วก็ สนใจผ้าแบบไหนข้างหลังผ้าทอยกใน ดับเบิลยู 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 ผ้าไหมสุรินทร์ ดอท คอม หรือพิมพ์ผ้าไหมสุรินทร์จุด คอม คอม พิมพ์เข้าไปหรือพิมพ์คำว่าร้านจองโฮผ้าไหมสุรินทร์เดี๋ยวมันจะขึ้นเองที่หน้าเว็บเข้าไปดูในร้านเลยครับมีเป็นร้อย มีเป็นร้อยร้อยผืนนะครับไปเลือกเอาเลยครับต่อได้ไหมได้ครับของซื้อของขายบางทีก็แค่ได้แค่ต่อ บางทีต่อแล้วก็ได้ของ มันต้องต้องอัธยาศัยกันด้วยพ่อค้าแม่ขายจะไปแข็งมากก็ไม่ได้คนซื้อ คนซื้อขู่มากก็กลัวตกใจไม่ขายอีกนะครับมันก็เป็นอย่างนั้นนะครับก็พอคุณบ้างผมบ้างพ่อค้าบ้างลูกค้าบ้างอะไรประมาณนี้นะครับผมไปซื้อของต่อไหมต่อครับต่อกดด้วยก็มีนะครับ นะเขาต่อกดเราต่อเราเราต่อแล้วเราให้ราคาแล้วกดแล้วก็มีนะครับก็ก็แล้วแต่โกรธก็โกรธไปเป็นพ่อค้าแม่ขายโกรธไม่ได้ว่าผมไม่ได้พูดอะไรหยาบคาย เขาบอกสิบบาทสักหกบาทได้ไหมเรามองบุญแล้วน่าจะได้หกบาทคุณลุงได้สักหกได้แปดบาทนะคะค่ะเอาโอเคเอามาเลยโอ้โหพูดจาอัธยาศัยดีมากเลย คนซื้อ มีนิสัยอยู่อย่างนึงต้องต่อแต่ไปห้างต่อเขาไม่ได้เขายิงบาร์โค้ดจบ นะครับของผม ว่าจะทำแล้วมันก็ยังทำไม่ได้วันนี้อายุมัน เลยหลักเจ็ดไปพอประมาณแล้วก็เลยต้องรีบระบายออกที่บอกว่าลดราคาค้างสต็อกเพราะเหตุนี้ครับ ลดเพื่อลดภาระตัวเองด้วย นะลดภาระตัวเองด้วยอายุมันเยอะเกินแล้วชักไม่ไว้ใจแล้วฉะนั้นก็ระบายออกใครต้องการก็คุยกันผ้าอย่างอื่นก็มีผ้าโฮก็มีเอาโฮดีๆไปเล่นกันก็ได้โฮบันเตือด นะโฮจับจองโฮเป็นโฮปนะอะไรที่ไม่ต้องไม่ต้องคุยแล้วครับมีมีครบหมด ผ้าขม้าไม่มีผ้าพันคอไม่มีเท่านั้นแหละครับติดต่อเข้าไปดูได้ในหน้าเว็บครับขอบพระคุณอย่างสูงแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ